ความแตกต่างของกุนเชียงของหมูยอแม่ถ้วนเรานะครับ จะแตกต่างจากที่อื่นคือเราเป็นลักษณะของกุนเชียงสดครับ ตัวนี้นะครับจุดเด่นของมันคือน้ำมันจะน้อยนะครับ แต่ลักษณะของกุนเชียงสดครับเขาจะมีความนุ่มนะครับ และมีความจุยซี่อยู่ ดังนั้นตัวกุนเชียงโดยทั่วไปเราจะเห็นกุนเชียงแบบแห้งๆ ไปต้มกับน้ำเพื่อให้มีความนุ่มมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ หรือนำไปทอดแล้วก็จะมีความแข็งกรอบเนาะแต่ตัวนี้ครับด้วยความว่ามันเป็นลักษณะเหมือนกุนเชียงสดครับ แต่ว่าด้วยสูตรที่เราทำแบบน้ำมันน้อยแล้วเนี่ยเวลาสไลด์แล้วนำไปทอดนะครับ ตัวกุนเชียงเขาจะมีความจุยครับมีความนุ่มกรอบนอกนุ่มในตัวนี้ครับจะอร่อยเป็นอย่างมากเลยครับ และที่สำคัญครับ ใครที่ไม่ชอบนำไปทอดรู้สึกว่าจะเป็นน้ำมันมากขึ้นนะครับนำไปย่างหรือไปอบได้นะครับ ตัวนี้น้ำมันน้อยเวลาทานจะมีความจุยครับ แล้วก็ต้องบอกเลยครับว่าตัวนี้เก็บได้นานนะครับ เพราะบรรจุมาในซองสุญญากาศครับ ดังนั้นครับใครที่นึกถึงกุนเชียงครับจะนำไปผัดหรือนำไปทำให้ลูกทานนะครับ ตัวนี้ครับอร่อยเป็นอย่างมากครับ ใครสนใจกดที่ตะกร้าได้นะครับ